อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง ไม่นานไม่นาน เราก็จะพบท่าน นะจ๊ะ แต่ถ้า ใครใจเร็ว ด่วนจีอยากจะพบก็มีโอกาส ทำได้ นี่นะจ๊ะ แต่ว่าจะไปเจอว่าที่ ที่ยังไงเป็นแน่แต่ตอนนี้ยังเป็น ว่าที่อยู่ อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ชั้นที่สี่นี่นะจ๊ะ เออเอาเราไปเจอตรงนั้นท่านก่อนได้ เอออย่างงี้ไง นี่เนาะ จะไปตอนเป็นหรือจะไปตอนตายก็ได้ ถ้าไปตอนตายเราก็ต้องสั่งสมบุญให้เยอะ แล้วก็ไป ถ้าตอนเป็นต้องเห็นพระในตัว เนาะ เห็นพระธรรมกายในตัว แล้วก็มาเรียนรู้วิชาพระเดชคุณหลวงปู่นะ พระผู้ปราบมารเนี่ย อืมเพราะหลวงปู่ท่านยืนยันเนี่ย ถ้าเข้าถึงแล้วก็ มาเรียนวิชาต่อไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้จับมือถือแขนสัตว์นรกก็ได้ จับมือถือแขนเทวดาก็ได้พูดคุยพูดจาโต้ตอบอะไรได้ เอออันนี้ก็มีทางออกเป็นทางลัด อย่างนี้เนาะ เออเรายังมีทางที่ เราสามารถย่นหนึ่งอสงไขยเศษนั้นมาเหลือแค่ ไม่กี่นาทีได้ ถ้าเราทำตามที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านสอนไว้นี่นะ คือหยุดนิ่งอย่างเดียว ดิ่งเข้าไปสู่ภายในก็ไปถึงพระธรรมกายในตัว และก็มาศึกษาวิชาเพิ่มเติมขึ้น อย่างนี้นะจ๊ะ อย่างนี้ไง เรามาทวนกันนิดหน่อยเราไปช้ากันสักนิดไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะ อาทวนสักนิดหนึ่ง มหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นเรียกว่า ถ้าไม่มีอะไรจ๊ะ อืมนี่ เราก็ตัดช็อตไปที่อสุญญเอาเอาอสุญญกัปคืออะไรจ๊ะอ่ะ
มหากัปที่ ว่างเปล่าจาก มรรคผลนิพพา ไม่มีพระปัจเจกพระอรหันต์บังเกิดขึ้น
อืมถูกต้องเก่งมากเลย อสุญญกัปนี่มีทั้งหมด นี่ อันดับแรก สารกัป สารกัปคือ ถูกต้องจ้ะเอ๊ะทำไมเก่งๆเนาะ นักเรียนเนี่ยเก่งๆทีเดียว นี่เนาะ อันดับที่สองเรียกว่า โอ้ทำไมเก่งๆเนาะนี่เขียนถูกหรือเปล่านะ หมายถึง อ่า ถูกต้องจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเสด็จอุบัติขึ้นสองพระองค์เก่งมากเลยทำไมเก่งๆเลยเนี่ย เก่ง นี่ถ้าเก่งกว่านี้ต้องเล็ดคำได้ เอาสักประโยคสิเล็ดคำดิ เก่งมากโอ้ <laughs> อืม และโรงเรียนนี่เด็กตัวเล็กๆต้องเล็ดคำได้ไปถึง เจอครูผู้ใหญ่เนี่ย อันดับที่สาม ถูกต้องจ้ะเขียนให้ถูกนะจ๊ะ วรกัปหมายถึง ถูกต้องจ้ะจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามพระองค์ถูกต้องอีกเหมือนกันโอ้โหเก่งๆ อืม อันเล็ดคำเล็ดคำ เก่งมากเลยโอ้ อันดับอันดับที่สี่ ถูกต้องอย่าเขียนให้ถูกนะจ๊ะ นี่ หมายถึง อ่าถูกต้องจ้ะจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น ถูกต้องจ้ะโอ้อะไรคำเล็ดคำ เก่งมากเลย <laughs> นี่นักเรียนเนี่ยเก่งๆนะ อันดับที่ห้าเรียกว่า หมายถึง อืม อืมเจริญที่สุดและเกิดขึ้นได้ยากถูกต้องจ้ะ นี่เขียนได้ถูกจ้ะจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น ถูกต้องจ้ะมีพระองค์ที่อกไหม อ่ามีอย่างมากแค่ ถูกต้องจ้ะโอ้โห อเล็กคำเล็กคำ <laughs> เก่งมากเลยโอ้โห สุดยอด เดี๋ยว จะถือสาคุณผู้ใหญ่เนี่ยมีช่องนี้ช่องเดียวจะเอา อืม
ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี The only one. The only one channel.
ในมหากัปที่พวกเรากำลังอยู่นี้มีชื่อเรียกว่า จ้าซึ่งถือว่าเป็นมหากัปที่เจริญที่สุดและเกิดขึ้นได้ยากที่สุด โดยจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกได้มากที่สุดถึง ห้าพระองค์ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกแล้วถึงสี่พระองค์จ้ะ ในแก่หนึ่งพระกกุสันทะ กอไก่ แล้วก็กอไก่ตัวสระอุ สอเสือแมงกาดนอหนูทอทงกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของภัทรกัปนี้ สองพระโกนาคมนะ สระโอกอไก่นอหนูสระอา คอควายมอม้านอหนู พระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สองของภัทรกัปนี้นะจ๊ะ พระองค์ที่สามคือพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า กอไก่ไม้กาสอเสือสองตัวพอพา ถือเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สามของภัทรกัปนี้ พระองค์ที่สี่พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สี่ของภัทรกัปนี้นะจ๊ะ พระองค์ที่ห้าคือ นะจ๊ะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีตัวย่อไว้ท่องคาถานะจ๊ะ คือนะโมพุทธายะ อ่านะโมพุทธายะนะหมายถึงพระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
โมหมายถึงพระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธกับพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ชากับพระสมณโคดม ยะก็พระศรีอริยะเมตไตร นี่นะโมพุทธายะ นี่นะมีคนโอ้ได้คาถานี้นะ โอ้ไปนี่สวนเนี่ยปลูกมะม่วงปลูกผลไม้ แต่จำคำท้าย พลาดไปนิดหนึ่ง รดน้ำไปก็นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ปรากฏลูกออกดกโอ้โหเยอะแยะเลย ขนาดจำเพี้ยนๆยัง ลูกไปเยอะแยะเลย โลกที่หนึ่งคือ พระองค์ที่สอง พระองค์ที่สาม พระองค์ที่สี่ โอ้เก่งมาก อเล็ดคำเล็ดคำ อืมใช้ได้ <laughs> นี่ ในยุคปัจจุบันเราทั้งหลายเนี่ยกำลังอยู่ในยุคของ ถูกต้องจ้ะ ซึ่งถือในช่วงอันตรกัปที่สิบสอง อันตรกัปที่สิบสอง ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมเนี่ยนะ และในอนาคตการอันไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ คือเพียงแค่อสงไขยปีเศษ พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาบังเกิดบนโลกในช่วงอันตรกัปที่สิบสาม เลขที่ออกอันตรกัปที่ จ้าหนึ่งสาม นี่นะจ๊ะ พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในช่วงอันตรกัปที่ อ่าสิบสองหรือหนึ่งสองเลยจ้ะ นี่พระศรีอริยเมตไตรอันตรกัปที่สิบสาม ซึ่งถือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้า หรือพระองค์สุดท้ายของภัทรกัปนี้ และด้วยความที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ทรงสั่งสมบารมีมาไม่เท่ากัน ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถแบ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เป็นสามประเภท นี่นะจ๊ะ สามประเภท นี่ ในสามประเภทนะจ๊ะ ไหนอะไรจ๊ะเขาบอกหรือเปล่าหรือยังไม่ได้บอกจ๊ะ ยังไม่ได้บอกนะ กว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะได้มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นแสงสว่างให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้น ทุกๆพระองค์ จะต้องผ่านการบำเพ็ญเพียร และสั่งสมบุญบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มาเหมือนเหมือนกันหมดทุกพระองค์เลย แม้จะผ่านการบำเพ็ญเพียรมาเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ระยะเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ทรงใช้ในการสั่งสมบารมีนั้น กลับมีระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน นี่นะจ๊ะไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน ได้เหตุที่ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ไม่เท่ากันนี้เอง จึงได้มีการแบ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกเป็นสามประเภท ดังนี้ ประเภทแรก เรียกว่าพระปัญญาธิกะพุทธเจ้าเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ พระปัญญาธิกะพุทธเจ้า หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสร้างบารมีโดยมีพระปัญญาอันแก่กล้า กล่าวคือพระองค์จะทรงมุ่ง ที่จะ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือรีบ อยากจะออกจากวัฏฏะ สงสารนี่นะจ๊ะ รีบเร่งรีบที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้นำพุทธ นำพาพุทธบริษัทสี่ทั้งหลาย ซึ่งก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง เข้าสู่อายตนะนิพพาน สำหรับพระปัญญาธิกะพุทธเจ้านั้น พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีทั้งหมด ยี่สิบอสงไขยมหากัปกับเศษอีกแสนมหากัป พระปัญญาธิกะพุทธเจ้า จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีทั้งหมด อ่า อ่าถูกต้องจ้ะ ถ้าจะให้แบ่งระยะเวลาในการสั่งสมบารมีของ พระปัญญาธิกะ พุทธเจ้า สามารถแบ่งได้อีกเป็นสามระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมี พร้อมกับมีพระดำริหรือทรงตั้งความปรารถนา ในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ในพระทัย โดยที่ยังไม่ได้เอ่ยปาก บอกใครหรือให้ใครได้ยิน พอโอเดี๋ยวโดนทักท้วงก็ เกิดท้อถอยอะไรเงี้ย นึกในใจ เหมือนเรานึกว่าเราจะตั้งกองกฐินสักกองกองยังไม่ ไม่กล้าบอกใครเพราะเรากำลังรวบรวม ในทุกสิ่งอยู่ พอรวมถึงจุดได้ว่าเหลืออีกนิดเดียวนี่นะจ๊ะอีกไม่นานเท่าไหร่อย่างนี้นะอ่ะเราก็เปล่งวาจาได้ ตามทันไหม เออและครูไม่ใหญ่ก็จะเดี๋ยวบอกได้ว่าเอาวันนั้นวันนี้เอออย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ อ่าอย่างนี้ไง อย่าลืมนะนี่อนุบาลแล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้นะ สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงที่ตั้งพระทัยเนี่ย คือทำบุญอะไรก็แล้วแต่ บารมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็นึกในใจ ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังจะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีเนี่ย นี่นะจ๊ะ ให้สุขให้แก่รอบ ถึงเจ็ดอสงไขยมหากัป นี่ สร้างบารมีแล้วนึกในใจจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกี่ยวสงไขยมหากัปนะจ๊ะ จ้ะเจ็ดอสงไขยมหากัป ระยะที่สอง เป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมีพร้อมกับทรงเปล่งพระวาจา หรือทรงตรัสบอกถึงความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กับบุคคลอื่นๆได้รับรู้ เพราะว่าเมื่อพระองค์ทรงสั่งสมบารมีจนมาถึงจุดนี้เนี่ย ความอาถรรพ์ร่าเริงในมโนปณิธาน แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์ก็จะอัดแน่น อโนแห่งความปรารถนามันจะอัดแน่นเลย และเต็มเปี่ยมอยู่ภายในใจ จนทำให้พระองค์ต้องเปล่งวาจาให้แก่ผู้อื่น ได้รับรู้ โดยไม่กังวลเรื่องอะไรเลย นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่พระองค์กำลังทรงสั่งสมบารมี ให้แก่รอบยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยตามทันไหมจ๊ะ สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้ พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีอีกเก้าอสงไขยมหากัป อืม กี่อสงไขยนะจ๊ะ จ้ะที่สั่งสมบารมีที่เปล่งพระวาจานี่นะ ว่า ทั้งหมดนี้ปรารถนาอย่างเดียวจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระยะที่สาม เป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมีจนได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งแรก พระองค์แรกนี่นะจ๊ะ ว่าในอนาคตการภายภาคข้างหน้า บุคคลนี้ชื่อนี้อะไรอย่างนี้ จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอย่างแน่นอน อย่างแน่นอนนี่นะ สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้ พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีอีกถึงสี่อสงไขย มหากัปกับเศษอีกแสนมหากัป ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งในส่วนของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานั้น พระองค์ทรงจัดอยู่ในประเภทพระปัญญาธิกะพุทธเจ้า หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระปัญญาแก่กล้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขที่ออกสำหรับพระปัญญาธิกะพุทธเจ้าคือ เจ็ดเก้าสี่ กับเศษอสงไขย นะจ๊ะอีกแสนมหากัป นี่นะจ๊ะ นี่ให้พวกนั้นสับสนหน่อย สับสนต้องเศษแสนเนี่ย <laughs> เลิกฟุ้งซ่านไปเลย อย่างนี้เนาะ